รู้ไหมครับว่าคำว่า should ที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ได้แปลว่าควรจะนะ เอาแล้วแปลว่าอะไรอ่ะ ต้องเท้าความนิดนึง เรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่อง if clause กรณีที่ 1 โดยตรงเลย if clause กรณีที่ 1 เนี่ยใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ใช่ป่ะ ทวนโครงสร้างนะฮะ คือฝั่ง if เขาจะใช้เป็น present sim present sim เนี่ยคือมี verb หนึ่งตัว อาจจะเติม s หรือไม่เติมก็ได้ แล้วแต่ประธานนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้เป็น will ตามด้วย verb เพียวๆ หรือ verb ที่ไม่ผันน่ะ ยกตัวอย่างฮะ เขาบอกว่า if there are any issues ถ้ามีประเด็นปัญหาใดๆก็ตามนะ we will notify you พวกเราอ่ะจะแจ้งคุณนะ อันนี้เป็น if clause กรณีที่1นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยอยากจะพูดให้เป็นทางการขึ้น ดูสุภาพขึ้น นักเรียนสามารถเปลี่ยน if เป็น should ได้ฮะ เปลี่ยน if เป็น should เปลี่ยน if เป็น should ได้ แต่ต้องระวังนิดนึง ไอ้พวก should หรือพวก can could may might will would should must นะ มันจะต้องตามด้วย verb เพียว ตามด้วย verb เพียว ตามด้วย verb เพียว ใช้ are ไม่ได้นะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นละ เป็น be ฮะ เพราะว่า verb เพียวๆ หรือ verb ที่ไม่ผันของ is am are ก็คือ be นั่นเอง ดังนั้นเราจะแก้ได้เป็นแบบนี้ฮะ ได้ว่า should there be any issues we will notify you ในที่นี้ should จะแปลว่าถ้าเหมือนกับ if เลย เพียงแต่ฟังดูสุภาพกว่าเป็นทางการกว่า ถ้าเกิดมีปัญหาใดๆก็ตามอ่ะพวกเราอ่ะจะแจ้งให้คุณทราบนะ นิยมใช้ในการเขียนแบบทางการ ในสัญญา หนังสือราชการ อะไรก็ได้ที่เป็นทางการนะฮะ เดี๋ยวลอง test นิดนึงว่าเข้าใจไหมนะครับ KruBird เนี่ยมี if clause มาให้ก่อน เขาบอกว่า if she needs more information ถ้าหล่อนน่ะต้องการข้อมูลเพิ่มเติม she will contact us หล่อนน่ะจะติดต่อเรามาเองนะ เป็น if clause ปกติ อยากเปลี่ยนให้เป็นทางการได้ไหม ได้ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยน if ให้กลายเป็น should เปลี่ยน if ให้กลายเป็น should และ should ในที่นี้แปลว่าถ้าฮะ อย่าลืมนะ หลัง should ต้องเป็น verb เพียว need เนี่ยต้องตัด s ออกไปฮะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น need she ไว้ที่เดิมฮะ เราจะได้ประโยคที่สุภาพและเป็นทางการว่า อ้าวอ๋อ KruBird ไม่ได้ทำเฉลยให้ เราจะได้ประโยคที่สุภาพและเป็นทางการว่า should she need ไม่ต้องเติม s more information she will contact us แต่ถ้าเกิดใช้ทั่วไปอ่ะนักเรียนใช้ if ไปเถอะ อันนี้เป็นทางการค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวลอง test อีกรอบหนึ่งให้ตอบมาในคอมเมนต์นะ ว่าจะตอบ A หรือ B กันแน่ เขาบอกว่า should the situation แล้วมีคำว่า change we will take action ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนนะพวกเราอ่ะจะลงมือทำอะไรบางอย่างนะ ตอบ A change เฉยๆเลย หรือ B changes ถ้าเข้าใจน่าจะเลือกถูกนะ พิมพ์คอมเมนต์มา แล้ว KruBird เฉลยในคอมเมนต์พรุ่งนี้ครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย หนังสือสุดยอดคัมภีร์ grammar ของ KruBird CC ทั้งเล่มนะฮะ ใครอยากปู grammar พื้นฐานใหม่ สั่งซื้อได้ที่ LINE ID @krubirdhome LINE ID @krubirdhome หรือ inbox Facebook ก็ได้ครับ